งานไม่เสร็จ โฟกัสงานไม่ได้ แก้ยังไงดีครับ
Mission To The Moon Podcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Mission to the Moon Remaster ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ซีซั่นที่สอง อยู่กับผม อั้ม ศุภกรนะครับ วันนี้นะครับชวนทุกท่านนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องหลักๆเลยของรายการ Remaster เนี่ยแหละ แต่ว่างานในวันนี้ครับ คืองานที่เราทำไม่เสร็จสักทีนะครับ โฟกัสก็โฟกัสไม่ค่อยได้ ยิ่งช่วงนี้เนี่ยต้องมีทั้งการ work from home สลับกับการทำงานที่ออฟฟิศนะครับ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปบริบทต่างๆเปลี่ยนไปทำให้เราเนี่ยโฟกัสกับงานได้ยากมากขึ้นนะครับ นานวันไปยิ่งเฉายิ่งห่อเหี่ยวนะครับ และทำให้ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับ คงจะแอบนอนทำงานกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ อย่างไรก็ดีครับวันนี้ครับพูดถึง คนที่ประสบปัญหาเหมือนๆกัน ซึ่งผมเองก็เป็นเช่นกันนะครับ พยายามเค้นงานแต่ก็เค้นไม่ออกสักทีนะครับ พยายามจะโฟกัสก็โฟกัสไม่ออกสักทีวันนี้ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านนะครับ มาลองหาเทคนิคนะครับ หาวิธีการแก้ไขไปด้วยกัน เริ่มจากเล็กๆนะครับ เผื่อว่าเราจะสามารถแก้ไขมันไปได้พร้อมๆกันครับ หากลองพิจารณาหนึ่งวันของเรานะครับ เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่ามันน้อยไปนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยตื่นมาก็แป๊บเดียวก็หมดเที่ยงวันแล้ว แป๊บเดียวก็หมดช่วงเย็นแล้ว บางทีประชุมทั้งวันยังไม่ทันได้ทำงานอะไรเลยนะครับ วันนั้นก็หมดไปแล้วต้องมาทำช่วงกลางคืน Work Life Balance ก็ไม่มีนะครับแต่สำหรับบางคนที่จัดการตารางเวลาต่างๆได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะบอกว่าช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันพอแล้วนะครับ มันมีค่ามากมาย แล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ทั้งๆที่เวลาเท่ากันครับ แต่ว่าคนสองคนนี้เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน มีวิธีการมองโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุยวิธีการแก้ไขนะครับ เรามาดูกันว่าหนึ่งวันนะครับที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราต้องพบเจอกับอะไรบ้าง จากผลวิจัยนะครับเขาบอกว่าหนึ่งวันนะครับที่เราตื่นขึ้นมาลืมตาขึ้นมาตั้งแต่ลืมตาเลยนะครับ เราจะต้องตัดสินใจที่จะลุกออกจากเตียง หรือว่านอนอยู่บนเตียง อันนี้คือการตัดสินใจครั้งแรก และเราจะต้องตัดสินใจแบบ A กับ B แบบนี้นะครับ ไปถึง สามหมื่นห้าพัน ครั้งต่อหนึ่งวัน เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมไม่บอก หรือว่าผมไม่ไปหาข้อมูลเนี่ย ผมก็จะไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันเยอะขนาดนี้ ซึ่งไม่ต่างกับคอมพิวเตอร์ครับ เราก็ สามหมื่นห้าพัน ครั้ง โดยเฉลี่ยนะครับ เราก็อาจจะมีการแฮงก์เกิดขึ้นได้นะครับ เครื่องมันร้อนเนี่ย หลังๆ ช่วงหลังๆที่ต้องตัดสินใจก็อาจจะตัดสินใจได้ไม่ดีนะครับ เราไม่ใช่หุ่นยนต์ไปซะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ทุกๆอย่างนะครับมันต้องจัดการได้นะครับเราต้องจัดการหาวิธีการจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งหลายๆครั้งที่คุณเครียดหรือว่ากดดันเนี่ยก็เพราะว่าเราตัดสินใจเยอะนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเหนื่อยจังเลยแล้วก็เครียดจังเลยนะครับยิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยทุกปัญหาเหล่านี้ที่ผมได้พูดไปนะครับก็คือการใช้หนึ่งวิธีการเลยครับก็คือการ prioritize หรือว่าการจัดลำดับความสำคัญนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวแปรสำคัญของเรื่องนี้นะครับจำคำนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับเขาบอกว่า your behavior is like a mirror to your priority นะครับหรือพฤติกรรมของคุณเนี่ยเหมือนกระจกสะท้อนถึงลำดับความสำคัญของคุณนะครับ คุณให้ความสำคัญกับอะไรนะครับตามพฤติกรรมเลยนะครับก็จะจะส่งผลออกมาอย่างนั้นผู้คนที่มองเข้ามานะครับก็จะเห็นเราเป็นคนแบบนั้น เพราะฉะนั้นครับก็ลองให้จินตนาการดูก่อนละกันนะครับว่าสมมตินะครับหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันคือช่วงเวลาแห่งการแสดงโชว์ของคุณ นะครับแล้วโชว์ตัวนี้เนี่ยก็จะถูกจำกัดด้วยกรอบของเวลาเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีความหวังแหละผมว่าเชื่อว่าทุกคนนะครับก็จะมีความหวังว่าอยากจะทำโชว์ให้มันดีนะครับให้มันตอบโจทย์ให้มันสอดสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคุณนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือการเตรียมตัวใช่ไหมครับก่อนที่เราจะแสดงสิ่งใดก็ตามก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้ผมเตรียมมาสามคำถามนะครับก่อนที่คุณจะตัดสินใจใช้ชีวิตในวันต่อๆไปนะครับลองตั้งสามคำถามนี้กับตัวเองดูแล้วก็วางแผนชีวิตก่อนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเราก็อาจจะเป็นมีเป็นคนที่มีชีวิตที่ลื่นไหลได้มากยิ่งขึ้นโฟลว์มากขึ้นครับคำถามแรกนะครับคือวันนี้มีกิจกรรมอะไรต้องทำบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับกิจกรรมเยอะมากมายเรียกได้ว่าหนึ่งร้อยแปดเลยนะครับที่ต้องมีการลำดับถึงความสำคัญของมันนะครับ แต่สิ่งที่ผมทำเป็นประจำนะครับในการจัดลำดับเรื่องราวต่างๆนะครับถึงแม้ว่าเรื่องมันจะเยอะแค่ไหนเนี่ยผมจะพยายามเขียนทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเล็กน้อยนะครับหรือว่าสำคัญหรือว่าไม่สำคัญเนี่ยเขียนออกมาให้หมดเลยครับว่าคุณต้องตัดสินใจในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราอาจจะปะปนกันไปเลยนะครับวิธีของผมเนี่ยคือการเขียนทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะครับเรื่องของครอบครัวเรื่องของที่บ้านเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องการกินการนอนทุกอย่างเขียนลงไปเลยครับมันคือกิจกรรมของคุณณวันนั้นนะครับเขียนเป็น mind mapping ออกมา ว่าเนี่ยคือหนึ่งวันของคุณยี่สิบสี่ชั่วโมงของคุณคุณจะเห็นภาพความยุ่งเหยิงของหนึ่งวันแล้วว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่อยากจะให้ทำนะครับก่อนจะเริ่มสิ่งใดๆก็ตามแรกๆครับก็อาจจะฝืนใจหน่อยแล้วก็รู้สึกว่ามันช่างเยอะแยะเสียเหลือเกินมันช่างแบบไม่มีความเซ็กซี่เอาเสียเลยนะครับต้องมานั่งเขียนอะไรอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีครับอยากให้ลองฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ลองพิจารณาดูครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ ข้อที่สองคือวันนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรที่สำคัญที่สุด เอา mind mapping ตัวเดิมครับ กลับมาดูนะครับหนึ่งร้อยแปดกิจกรรมของคุณเนี่ย คุณจะพบเห็นกิจกรรมบางอย่างที่สำคัญผมมีเทคนิคสั้นๆนะครับในการดูว่ากิจกรรมนั้นสำคัญกับคุณจริงหรือเปล่า คุณลองอ่านไปทีละตัวนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง เมื่อไหร่ที่คุณเจอกับกิจกรรมบางอย่างนะครับที่คุณอ่านหรือว่ารู้สึกกับมันแล้วคุณมีอาการตื่นเต้นนะครับรอที่จะพบเจอกับมันหรือแม้แต่นะครับอาการที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะเจอกับมันเลยนะครับนั่นอาจจะเป็นกิจกรรมสำคัญของคุณครับเนื่องจากอะไรครับเพราะว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัวมันต้องมีการทำบางอย่างนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวในการรับมือกับมันกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นกิจกรรมอะไรครับก็คือเจอกับลูกค้านะครับเจอกับการประชุมครั้งใหญ่เจอกับการ present งานนะครับกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยชวนให้เราปวดท้องมวนท้องแล้วก็ปวดหัวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีมันก็คือกิจกรรมสำคัญแล้วเราก็หลีกเลี่ยงมันไม่ได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องมาหาเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับ mindset นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับกิจกรรมเหล่านั้นและแน่นอนถ้ารู้สึกแบบนั้นกับกิจกรรมแบบนี้แล้วนะครับก็วงไว้เลยครับว่าเนี่ยคือกิจกรรมสำคัญของคุณและคุณต้องเตรียมตัวกับมันสิ่งที่อยากจะให้ลองทำนะครับก็คือการเตรียมตัว ผมบอกเลยว่าว่าการเตรียมตัวทุกครั้งนะครับเหนื่อย แล้วก็คงจะได้มาซึ่งความ perfect เนี่ยยากลำบากนะครับแต่อย่างน้อยนะครับเราก็มีมากกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้สามารถซักซ้อมนะครับฝึกฝนและก็พร้อมรับมือกับกิจกรรมเหล่านั้น ไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะไปอยู่ที่บริเวณหน้างานนะครับแล้วก็ไปเรือล่มอยู่กลางงานนะครับทำอะไรไม่ถูกแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ได้หรือทำให้เราอับอายเมื่อเพราะว่าแค่เพราะว่าเราไม่ลุกขึ้นมาเตรียมตัวบางอย่าง ในวันก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการเตรียมตัวครับทุกครั้งก็จะเครียดก็จะเจอเรื่องมากมายนะครับแต่ผมก็พิสูจน์หลายๆครั้งแล้วครับว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราลุกขึ้นมาเตรียมตัวบางอย่าง และเมื่อกิจกรรมนั้นผ่านไปจะรู้สึกดีเสมอ เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าถ้ามันจะล้มมันก็เป็นเพราะว่าเราอะทำบางสิ่งที่ยังไม่ดีพอนะครับแต่ว่าเราก็สามารถปรับแก้ได้เพราะว่าเราก็มีการเตรียมตัวและพร้อมรับมือที่จะล้มมาแล้วนะครับแต่ถ้าคุณไปล้มเอาหน้างานโดยที่ไม่เตรียมตัวอะไรเลยเนี่ยคำถามมากมายนะครับความผิดหวังมากมายจะวิ่งเข้ามาหาคุณและความผิดหวังเหล่านั้นเนี่ยก็เราก็จะจัดการไม่ได้ด้วยครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่ส่วนมากแล้วนะครับผมคิดว่ามันคือความประมาทของตัวคุณนะครับ อันสุดท้ายนะครับที่อยากจะให้จัดกลุ่มนะครับเรามีกิจกรรมที่สำคัญแล้วนะครับกิจกรรมหนึ่งร้อยแปดมากมายอยู่แล้วในในตารางนี้นะครับแต่ ถ้าเกิดว่าเราเห็นมันแค่นี้ครับก็อาจจะทำ call to action บางอย่างไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับลองถามตัวเองอีกทีหนึ่งครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรที่สอดคล้องกันบ้าง อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าหลายๆกิจกรรมนะครับมีพฤติกรรมการทำงานที่คล้ายๆกันอย่างเช่นถ้าคุณประชุมหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็เป็นการประชุมที่คล้ายๆกันหรือเขียนงานหนึ่ง สอง สามก็เป็นการทำงานที่คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำเลยนะครับก็คือการเอารถไฟมาต่อกันเอากิจกรรมที่คล้ายๆกันเนี่ยมาชนกันนะครับเพื่อให้เราอ่ะมีโฟกัสแล้วก็ไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวขยับร่างกายหรือว่าเตรียมพร้อมกับอะไรบางอย่างใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นเสมอนะครับเราจะสามารถรักษาพลังงานของวันนั้นได้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกอย่างมาลองชนกัน แต่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทุกท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยไม่ได้ดิเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย การที่เราจะต้องเตรียมตัวอะไรแบบนี้เราไม่ได้เป็นคนกำหนดตาราง นะครับส่วนมากนะครับคนที่ทำงานในระดับ junior หรือว่า mid level เองก็ตามนะครับอาจจะไม่ได้เป็นคนกำหนดตารางเองได้นะครับเพราะว่าการประชุมก็จะเกิดขึ้นจากระดับหัวหน้าหรือระดับ ซี อี โอ ขึ้นเป็นต้นไปนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่มันค่อนข้าง fix แต่นี่ก็จะเป็นข้อดีบางอย่างในการมีจุดอ้างอิงนะครับอย่างเช่นองค์กรของคุณนะครับจะประชุมทุกเช้าเลย สิบโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับสภาพแล้วก็รู้เลยว่า สิบโมงเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวที่จะเข้าฟังประชุมสิ่งที่ต้องทำอย่างดีก็คือการเข้าไปฟังเข้าไปพูดเข้าไปออกความคิดเห็นนะครับเตรียมสมองไว้ให้ดีกิจกรรมอื่นๆที่ต้องใช้พลังงานหนักๆนะครับก็ต้องเข็นออกไปในช่วงเวลาอื่นๆทดแทนมันไปก่อนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะช่วยคุณได้นะครับในการจัดความลำดับความสำคัญก็คือคุณก็ต้องรู้จักตัวเองด้วยในอีกส่วนหนึ่งนะครับว่าคุณเป็นคนที่สามารถโฟกัสกับงานได้ดีในช่วงเวลาไหนนะครับบางคนชอบที่จะตื่นเช้ามากเลยตื่นเช้ามาเพื่อที่จะทำงานในช่วงเช้าเพราะว่าสมองมันลื่นไหลนะครับคิดอะไรก็ปลอดโปร่งแต่ว่าช่วงบ่ายก็จะเริ่มหวานๆแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่ากลุ่มคนบางคนนะครับตอนเช้ามาเนี่ยงัวเงียมากๆคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับแต่ว่าจะไปมีไอเดียที่ดีเนี่ยในตอนกลางคืนสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับที่จะทำให้คุณสามารถกำหนดได้ว่าคุณอยากทำงานอะไรเมื่อไหร่ แต่เราอยู่ในสังคมครับเราอยู่ร่วมกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดอ้างอิงอื่นๆนะครับที่ ทั้งในที่ทำงานเองหรือว่าเรื่องต่างๆที่มันจะเข้ามาในวันเนี่ยมันคือจุดสำคัญที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับมันแล้วก็พยายามปรับตัว สังคมเราก็ต้องอยู่กันด้วยการปรับตัวนะครับแล้วก็จะทำให้สามารถที่จะทำให้งานนะครับดำเนินได้ไปอย่างลื่นไหลและเพื่อนที่ทำงานก็จะไม่เกลียดคุณครับเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับเขาได้อย่างชัดเจนแล้วก็มีสมองที่พร้อมที่จะคิดอะไรเสมอนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือเนื้อหาของเรื่องในวันนี้นะครับ จะแก้ไขยังไงถ้าแบบงานมันไม่เดินโฟกัสไม่ได้ผมก็ฝากไว้สามข้อประมาณนี้นะครับก็คือดูก่อนว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับดูว่าสิ่งสำคัญของคุณคืออะไร แล้วก็สุดท้ายก็คือเอาสิ่งเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับสองข้อนั้นนะมาปะติดปะต่อเป็นเรื่องเป็นราวในยี่สิบสี่ชั่วโมง สามหมื่นห้าพัน การตัดสินใจของคุณจะง่ายยิ่งขึ้นครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราอีกเช่นเคยนะครับ เอส ซี บี นะครับที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับขอบคุณที่อยู่กับเรามาเสมอนะครับอย่างไรก็ดีครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับใน Mission to the Moon Remaster ซีซั่นที่สองนะครับใน อี พี ถัดๆไปสำหรับวันนี้ผมอั้ม ศุภกรขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังมากๆครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.